ทันละ
ไปที่หุ้นเด่นนะครับ ช่วงหุ้นเด่นวันที่ เก้า เมษายนวันนี้เนี่ยเราเลือกตัว Copper Wire หรือว่าตัว CPW มา เพราะว่าเมื่อวานนี้เราเห็นแรงซื้อเข้ามาในกลุ่มขายสินค้า ไอ ที ค่อนข้างชัด
ค่ะ
เมื่อคืน NASDAQ บวกได้ดีที่สุดนะครับ
อืม
เทียบทั้ง สาม ดัชนีของตลาดหุ้นสหรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินเข้ากลุ่มเทค
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าหุ้นในตลาดบ้านเราเนี่ยที่ขายสินค้า ไอ ที หรือว่าจะเรียกว่าเป็นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมีไม่เยอะ ก็จะมีแค่กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์กับกลุ่มขายสินค้า ไอ ที
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าน่าจะได้น่าจะได้อานิสงส์ตรงนี้ แล้วก็ระยะสั้นเองแนวโน้มกำไรไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเราคาดว่าจะเติบโตโดดเด่นมากนะครับ เพราะว่า iPhone สิบสอง ขายดีมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยสินค้า Apple ตัวอื่นๆเนี่ยก็ขายดีไม่ว่าจะเป็น iPad MacBook นะครับ หลัง จากที่
iPad Air เนี่ยขาดขาดแล้วตอนไตรมาสสี่ของไม่มีไง
ใช่
อยากซื้อก็มันก็ไม่มีของ
ใช่ ครับผม
ไตรมาสหนึ่งเริ่มมา
ครับผม แล้วก็เขามีการเปลี่ยนชิปภายในเป็นของเขาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยยิ่งขายดีเลย
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งแรงหนุน เอ่อ อีกหนึ่งแรงหนุนคืออาจจะมีนักลงทุนหลายท่านที่ต้องการจะซื้อตัวเครื่องเกม PlayStation ห้า
อ๋อ
ที่ต้องบอกว่าหาของยากมากในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาราคาขายต่อสมมติว่ามือหนึ่ง
ค่ะ ทำไม
สามหมื่นห้า มือสองนี่ขายกัน
เออ
ห้าหมื่น เลยนะ
เออ โอ้โฮ
ซี พีดับเบิลยู หรือ Copper Wire เนี่ยเป็นคนขายเครื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้ไปเต็มๆ
ขาย อื้อฮือ
เพราะฉะนั้น คิว หนึ่ง เนี่ยรับรองว่ากำไรเนี่ยโตโดดเด่นแน่นอนนะครับ ทั้งปีเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด เราคาดกำไรโตแรงนะครับ ประมาณ หนึ่ง เท่าตัวเบิ้ลจากปีที่แล้วเลย เพราะปีที่แล้วเนี่ยก็ไปโดน
อื้อฮือ
low base ช่วงไตรมาสที่สองด้วย
อืมค่ะ
นะครับ ส่วนถ้ามองยาวกว่านั้นเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็ค่าโตเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นมาก แล้วก็สินค้าของเขาเนี่ยนอกเหนือจากกลุ่ม Apple iPhone แล้วเนี่ยก็จะเป็นพวก แกดเจิตต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นได้ประโยชน์โดยตรงเลยจากเรื่องของ ห้าจี ที่เข้ามาเรื่องของ ไอ โอ ที ในอนาคตนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มค่อนข้างสดใส เราก็เลยหยิบมาเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับ ราคาเป้าหมายที่ให้ไว้เนี่ยคือ สี่ บาท ถ้าดูในแง่ของภาพกำไรรายได้รายปีต้องบอกว่า บอททอม ไปแล้วนะครับ ในช่วงปี สองพันยี่สิบ จากโควิดนะ ทั้งรายได้ทั้งกำไรเลย
ค่ะ
นะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับตัว Copper Wire จริงๆ เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆ แล้วก็มียิงไปใน Telegram แล้วเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจตามข่าวของเราเนี่ยก็ดูใน Telegram ได้นะครับ โอเค ฝากเอาไว้นะครับ ราคาเป้าหมาย สี่ บาทสำหรับตัว Copper Wire ฮะ